แฮมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม NutserX นะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 20 นะครับเดือน 11 นั่นเองนะสำหรับตัวเกม Ragnarok ก็มีการอัปเดตในส่วนของกิจกรรมนะครับแล้วก็มีการอัปเดตแพ็กวันเติบโตมาแล้วนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะครับร้านชื่อว่า
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
โอเคนะครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะมีในส่วนของกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับที่เราเห็นนะก็ในส่วนของ Best Sale เนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ Best Sale เนี่ยก็อยู่ที่ 24 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ลดเหลือ 23 ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับในส่วนของวันจันทร์เนี่ยก็จะมีในส่วนของ RO Shop เนี่ยทำการอัปเดตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เข้ามาในส่วนของ Festival Event นั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนี่เลยนะครับ Black Friday Pack นั่นเองนะครับหรือว่าในส่วนของกิจกรรมใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับก็มีในส่วนของแพ็คต่างๆเนี่ยให้เราเลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับสำหรับสุลต่านทั้งหลายแหล่แล้วก็สุลตุนนะครับก็ตอนนี้นะครับในส่วนของแพ็คเนี่ยจะเริ่มวันที่ 11 นะครับไป finish อีกทีหนึ่งวันที่ 30 นะครับก็หวังว่าวันที่ 29 เนี่ยนะครับภาวนาว่าให้คลาส3มานะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะทำการเติมแพ็คเฟืองแดงไปเลยนะฮะเพราะว่าอยากได้เฟืองแดงมาทำการเล่น Rune Knight เหลือเกินนะครับรู้สึกว่าไม่มีเฟืองแล้วก็ไม่มีแรงเดินนั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันนะครับในส่วนของแพ็กเกจนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Limited นะครับแล้วก็ Official Offer นะครับอันนี้ก็จะมีประเภทที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็ประมาณนี้นะฮะในส่วนของแพ็คนะครับอ่ะเรามาดูกันบ้างนะครับในส่วนของเรื่องราคานะครับมี 0.99 ลามไปถึง 9.99 ดอลลาร์เลยนะครับก็บอกได้เลยว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดอยากเติมถูกก็ต้อง Stella Gold Plus นะครับอ่ะตรงนี้นะครับในส่วนของแพ็คแรกมาดูกันนะครับแพ็คแรกเนี่ย35 บาทเอาไปเลยนะครับก็แพ็คนี้นะครับก็จะมีในส่วนของซูเปอร์เพชรคูปองนะครับ3อันนั่นเองเนาะแล้วก็เป็นพวกกาชา ticket นะครับแล้วก็นี้ก็จะเป็น rare card คูปองนั่นเองนะฮะก็ถือว่า 35 บาทก็โอเคอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองคิดดูว่าผู้เล่นนะครับมีทั้งหมดสัก 50,000 คนนะครับเติม 35 บาทไปก็คูณไปนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรให้กับทางตัวเกมนะฮะค่อนข้างเยอะมากนะครับ35 บาทก็เยอะมากแล้วนะครับ อ่ะในส่วนของ 9.99 ดอลนะครับเราจะได้แฟชั่นทั้งหมด 2 อันนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของ กล่องนะครับเลือกหินตีบวกได้นะฮะ 24 อันนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้เขาเขียนว่า B wing นะครับ ก็ในส่วนของรูปภาพนะก็จะประมาณนี้นะครับ B wing มันไปอยู่ตรงหูซะแล้วนะครับ ก็แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ราคา 9.9 ดอลด้วยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของ status กันบ้างนะครับ status นะครับ P def นะครับบวก 16 M def บวก 6 นะฮะ AGI Dex Luck บวก 3 นะครับ Attack Speed บวก 3%แล้วก็ PATK MATK บวก 15%นะครับ เมื่อ Refine บวก 12 นะครับ Attack Speed เพิ่มอีก 3%นะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันค่อนข้างจะเล็กไปหน่อยนะครับ มองแทบจะไม่เห็นเลยนะฮะ อ่ะ มาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของหน้านะครับ หน้าก็บวกคล้ายๆกันนะครับ จากบวก 3 นะครับ เป็นบวก 4 นะ INT กับ Luck นะครับ ในส่วนของ Strength ไม่มีนะครับ PATK บวก 2%นะครับ Global Cooldown ลบ 3%เมื่อ Refine ครบ 10 นะครับ Fix DT นะครับ บวกอีก 3%นะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายแฟชั่นนะครับ สามารถที่จะซื้อได้นั่นเองนะครับ ก็ดูน่ารักน่ารักดีนะครับ แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ อ่ะ อีกแพ็คหนึ่งนะครับ 19.99 ดอลนะครับ อันนี้จะเป็นหัวนั่นเองนะครับ ก็บวกคล้ายๆกันนะครับ ในส่วนของพวกแพ็คนี้น่าจะเป็นแพ็คป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะมันบวก P def ทุกอันเลยนะ P def M def นะครับ แล้วก็ P damage M damage นะครับ 3.50%นะครับทำ damage ต่อ Plant Monster นะครับ 6%แล้วก็ได้รับ damage จาก Plant Monster ลดลงด้วยนะครับ Total Ability นะครับ บวก 3 เมื่อ Refine ครบ 12 นะครับ damage ต่อ Plant บวกอีก 4 นะฮะ ก็ถือว่าใครอยากเอาไปตีพวกมาลงแมลงนะครับ ก็ลองดูนะฮะอ่ะมาดูรูปภาพกันนะครับ นี่เลยนะ ก็จะเป็นหัวแบบนี้เลยนะครับ ก็น่ารักดีเหมือนกันนะฮะ แปลกๆดีนะครับ หัวเทียนนั่นเองนะครับ หัวเทียนบอร์ด อ่ะมาดูนะครับแพ็คต่อไปนะครับ19.99 ดอลเช่นเคยนะครับ ได้ในส่วนของกล่อง rune เลยนะครับ อันนี้จะเป็นกล่อง rune สีทองด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ขนนกนะครับ 15 อันนะฮะแล้วก็อันนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าอยากได้มากๆนะครับ เอามาทำการอัปเกรด rune นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากจะทำ rune นั่นเองนะครับอ่ะแพ็คต่อมา 29.99 ดอลนะครับ หรือว่า 30 ดอลนั่นเองสำหรับแพ็คนี้นะฮะเราจะได้ในส่วนของหลังรังผึ้งนั่นเองนะครับ นี่มีผึ้งบินอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ ก็ดูน่ารักน่ารักกันไปนะครับ ในส่วนของ status เนาะนะครับ P def อีกแล้วนะครับ M def อีกแล้วนะครับ อันนี้บวก Wish ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ medium size นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของขนาดกลางนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังบวกพวก set HP ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น recovery 20 นะครับ Max HP SP บวก4นะครับ ขนาด Refine บวก2นะครับ Damage Reduction นะครับ บวกอีก 6%นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะฮะสำหรับในส่วนของราคานะครับ มันแพงมากนะครับ ได้ในส่วนของกล่องนะครับ 40 กล่อง แล้วก็ได้ในส่วนของ rare card เนี่ยถึง 10 อันเลยนะครับ ในส่วนของแพ็ค30 ดอลนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าแพ็คนี้นะครับดีที่สุดก็คือ rare card คูปองนั่นเองนะครับ ได้ 10 อันนะฮะ เอามารุ้นกันนะครับ 9.99 ดอลนะครับ หรือประมาณ 100 ดอลนั่นเองนะครับ ได้ในส่วนของ Golden Bee นะฮะ ก็คือชุดนั่นเองนะครับสำหรับชุดอันนี้นะ ก็ บอกได้เลยว่าน่ารักอยู่เหมือนกันนะครับมันน่ารักดีนะน้องผึ้งนะครับก็ชุดนี้นะครับค่อนข้างจะมี status ที่น่าทึ่งอยู่เหมือนกันนะครับก็ทึ่งอยู่นะครับก็ทึ่งอยู่นะครับก็คือ PATK บวก 3.5% MATK บวก 3.50% Ignore นะครับ PDEF และ Ignore MDEF นะครับบวกอีก 4% นะครับ Attack Speed บวก 2 MSPD นะครับบวกอีก 2% Total Ability บวกอีก 2 นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับที่น่าสนใจ เมื่อ Refine บวก 12 นะครับทุกครั้งทำการสังหาร monster นะครับจะได้ PATK และ MATK ของตนนะครับบวกอีก 1% ต่อเนื่อง 90 วินะครับไม่มีเวลา cooldown เกิดทับซ้อนสูงสุด 5 ชั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับเอาไปใช้ในส่วนพวก bio นะฮะก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับแต่ก็ต้องไปแจ๊ะมอนก่อนสัก 5 รอบนะครับก็เรามาดูกันว่ามันจะดีหรือเปล่าสำหรับผมแล้วก็กลางๆนะครับใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะได้เศษนะครับสีม่วงเลย500เนี่ยอันนี้ถือว่าดีนะอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของเงินนะครับ2ล้าน5กล่องนั่นเอง อ่ะแพ็คต่อไปนะครับ 9.99 ดอลเหมือนกันนะครับได้ในส่วนของสัตว์ขี่ด้วยนะครับ Angering นะครับบอลลูนนั่นเองนะครับก็ถือว่าน่ารักดีเหมือนกันนะผมก็ว่าจะซื้อนะครับก็คิดไว้แล้วนะครับอาจจะซื้อสัก2แพ็คก็ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับก็อยากจะได้ในส่วนของ2แพ็คขวาสุดนี่แหละนะครับแล้วก็อันนี้นะฮะได้ในส่วนของนี่เลยนะครับวัสดุที่ใช้รีเฟืองสีแดงนั่นเองนะครับอันนี้คือแบบน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ยังได้ในส่วนของนี่เลยนะครับรูนสีทองด้วยอีกอันหนึ่งนะครับสามารถเลือกได้เลยและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเรามาอัพรูปปั้นวาคารีได้ด้วยนะครับได้ทั้งหมด15กล่องเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคงจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าแพ็คนี้นะ มันให้ขนนกมาตั้ง30นะครับอย่างละ30เลยรวมไปถึงนี่เลยนะครับ reset เฟืองอีกแล้วนะครับรวมไปถึงเฟืองแดงอีก3อันนะครับเงินอีก2ล้าน5กล่องนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดใครที่เป็นสุลต่านผมมองว่าเหมาคุ้มเลยนะครับเหมาคุ้มเลยอย่าลืมนะครับไปเหมากับ Stella Gold Plus ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับที่เข้ามาหลักๆแล้วมันน่าสนใจนะครับก็หวังว่าจะเป็นตัวเลือกนะครับให้เพื่อนๆได้ทำการเลือกซื้อนะครับถ้าเกิดไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับแล้วก็มีกิจกรรม Endless ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของลง Tower นั่นเองนะครับ Gift Box นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูปัจจัยหลักสำหรับคลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะก็คืออะไรรู้ปะคือวันนี้นะครับวันที่ 20 นะฮะอย่าลืมนะครับอย่าลืมดองในส่วนของ quest กันไว้ด้วยนะครับอีก 2 วันนะครับเวลโลกจะเปิดแล้วนะครับเราจะขึ้นสู่เลเวล105 กันแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมดอง quest ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอีเวนต์นะครับคือไม่ต้องทำเลยก็ได้นะครับหาทำอย่างอื่นที่ไม่ต้องได้ EXP นะครับหาทำอย่างอื่นไปก่อนนะครับหรือว่าไม่จำเป็นต้องเล่นเลยนะ2วันนี้นะครับ ก็เข้ามาใช้ stamina ให้หมดก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีก2วันนี้นะครับเราจะมุ่งหน้าสู่เวล105 แล้วนะครับก็รีบๆฟาร์มในส่วนของการ์ดไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะครับเราจะทำการเปลี่ยนคลาส3แล้วนะครับสำหรับวันที่ 29 นี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ฟังก่อนแล้วกันว่า daily ดองอะไรบ้างนะครับก็สำหรับผมแล้วนะครับ daily เนี่ยผมไม่ลงเลยสักอันนึงนะครับแล้วก็หักไม้ก็จะไม่ลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะไม่ลงเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอีก 2 วันนะครับ เราจะทำการดองเสร็จแล้วนะครับ EXP เราจะขึ้นไปถึง 104 105 ได้หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ มาเตือนไว้ก่อนนะ อย่าลืมดอง quest ด้วยนะครับ อย่าทำ quest เด็ดขาดนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ กลัวมันจะยาวเกินไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ขออนุญาตไปหาเฟืองแดงก่อนนะครับ จะย้ายไป rune ไหนเฟืองแดงยังไม่มีเลยนะครับอ่ะวันนี้ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยละกันนะครับสำหรับนี้NutserX ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวัสดีไว้เจอกัน บ๊ายบาย